สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี แบบเค่งๆสตูดิโอทุกท่านมื้อนี้อยู่กับไผ
ค่ะ สาวอ่อนผ้ามวลค่ะ
สาวอ้อพามวลหรือผู้ที่ฟ้อนหรือผู้นางเสาไล่นั่นแหละมาพี่น้องมื้อน่ะ
จ้ะ <laughs> ค่ะ
บรรยากาศอยู่อำเภอใดได้เอื้อยมื้อน่ะ
อำเภอกุมภาวะปีค่ะ
กุมภาวาปีครับ
ค่ะอุดรเฮานี่ล่ะจ้ะ
โอ้ยมันอดบ่ได้มันให้ถามซะเอ้ย
แม่นบ่ค่ะ
มันมันมันบ่ได้เว้าอันสโลแกนมันบ่ได้เด้ ห่วย
โหห่วย
ได้หยังล่ะครูบ่ามื้อเนี่ย
โอ้
มาได้เว้าแล้วใครแน่บัดน่ะ อ่ะมื้อนี้มาผู้เดียวครับบอสเราติดภารกิจส่วนตัวเราไปบ้านคุณตาครับ
อืม
นะ
ซอยจูน้ำกันเนาะ
จุขาไลครับบ่เป็นจุธรรมดาเด้
อย่าอย่าไล่แต่ขาเด้นี่ ต้องเอาข้ามหน่อยก่อนพี่น้องเดี๋ยวยำบ่แหลก
อืม อืม
อืม ครับครับครับพี่น้อง
โอ้ยคำหน่อยคือเว้ย
เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเสิร์ฟไปก่อน
อืม อืม สำหรับพี่น้องที่อยาก นำไปเบิ่งคลิปเอื้อยเพื่อนกะ ช่องหยังก็เอื้อย
สาว สาวออกผ้ามวนเด้อค่ะ
ฝากพี่น้องไว้น้ำครับ น้องเอื้อยเพื่อนจะเป็น ตลกเลยเนาะ
จ้าสนุกจักหน่อยเดี๋ยวหาผักก่อน
comedy เฮฮา
น้องเธอกับสิพาเขาวัดเขาว่า
อืม
ไปเหรอพี่น้อง
แต่ว่าโสดบ่โสดนี่ผมมัน
<laughs>
บอกบ่ได้เด้อพี่น้องพี่น้องไปหาคำตอบเอาอยู่ที่ซองเพิ่นโอ้ย
อืม
ห่วงง่อมเลยเนาะ
อืม อืม
เอาเอาเอาอีหยังเนาะบาดนี้อีหยังเนาะ
อืม
โอ้ย
อืม
มีอันจังซี่น้ำมือ
อืม
บ่ได้มาทางนี้เที่ยที่เที่ยแรกในชีวิตนี้เด้อผมเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็น
บ่
อืม
โอ้ยตกใจเบิดเว้ย
อืม
ขาลายนี่ตามความเป็นจริงมันต้องอ่ะ ผ่าน น้ำมันร้อนจังหน่อย
ลวกเนาะ
มันถึงจะปืดๆแต่ว่าอันนี้เขาได้คือกันเอ้ย อืม
อืม
โอ้ยมันคืนมาแล้วบ่นอน
โอ้อ๋อ
มันหยังเนาะบัดนี้มันเนาะ
อ๋อ
มือแต่ละเว้นเนาะ
เนาะ สวย อยู่ในป่าก็มีเนาะ
อันบอดมาบอดมันนำเลยดิเอ้ยครับ
แม่นบ่ค่ะ
เนาะ
อืม เราแว่งจังไดบ่บัดนี้ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ
บ่กินคำ สดสวดแน่เดี๋ยวนี้เลย
อืมยำมาแล้ว
หือ
ยำมาแล้ว
เป็นจังไดมันหยาบบ่
<laughs>
คันมีเพียนี่ข่อยพาเจ้ากินเพียเลยมื้อนะ
อืม
หืม โอ้ยมันมาอีกแล้วบ่เนาะเนาะ
เราต้องกินอืมเดี๋ยวเขาสิว่า คำใหญ่แท้ติ
หืม
อืมต้องได้บีเด้มันยำมะเหลียกเด้นี่
เฮ้ยผู้ใดเอาเขียงกูไปใส่วะ
ตายตกใจเบิด
เขียงซอยเนี่ยอยู่ใส่เนี่ย อ่ะสำหรับมื้ออื่นพี่น้องอยากให้เฮ็ดเป็นเมนูอย่างแบบเป็นเกียงลองว่ามาเบิ่งครับ ผมว่า บ่ค่อยปลอดภัยปานใดมื้อนะ
แม่นบ่ค่ะ เนาะ มาอีกบ่เนาะ
หาหม่องลงสู่หาหม่องสุดยอดเบิ่งกันหน่อยเอ้ย
หืม
สุดยอดเป็นบ่
สุดยอด สุดยอดจัง
สุดยอดแบบจะบอกไผกันเลยทีเดียว
อืม สุดยอดแบบอย่าบอกไผเลยทีเดียวพี่น้องอืม
นั่นแหละครับอ่ะสำหรับมื้อนี้ถ้าผิดพลาดที่ยังออกไปต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้หลายๆครับสำหรับผู้ที่เบิ่งในช่อง
สาวอ้อผ้ามวลค่ะ
พี่อ้อเออสาวอ้อพามวลพูดพี่น้องที่อยากเข้าไปติดตามเพื่อนกะ เข้าไปได้เนาะเอ้ยเนาะ
ค่ะ
พี่อ้อพามวล
ฝากให้เด้อค่ะ
ครับสำหรับแบบพี่เกียงสตูดิโอสุดท้ายก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ติดตามไปด้วยครับติดตามแบบพี่เกียงสตูดิโอทีมงานนี่บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนสำหรับมื้อนี้ขอตัวแล้วครับ
ค่ะ